ภารกิจวันนี้นะครับจะมาวัดพื้นที่นะครับผมว่าพื้นที่ปลูกผักของเราเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าหลายคนนะครับปลูกไปนะครับไม่รู้นะครับว่าปลูกอยู่กี่ไร่กี่งานผลผลิตที่ได้ต่อไร่หรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถ้าเราวัดพื้นที่ไว้ก่อนนะครับเราจะได้รู้นะว่าเราปลูกเนี่ยได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่เทียบกับคนอื่น1ตันต่อไร่ครั้งที่2อาจจะได้2ตันต่อไร่อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นการวัดพื้นที่นะครับมีความสำคัญภารกิจวันนี้นะครับก็เลยจะมาทำการวัดพื้นที่ตรงนี้นะครับผมว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันกี่ไร่กี่งานเพื่อเราจะได้ทราบข้อมูลนะครับก่อนที่จะทำการปลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับไปเราก็มีอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีพวกหลักหมุดค้อนนะครับก็มีถังน้ำนะครับเชือกฟางแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยครับก็คือตลับเมตรครับผมอ่ะไปครับลุยกันอึบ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  นี่ก็อยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการดึงครับเชือกพันนะครับเดี๋ยวนะ โอเคครับไปได้ครับไปได้ครับทีนี้มันกี่เมตรแล้วครับเนี่ย อันนี้คือความยาว1เมตรนะครับผมนะครับ1เมตรเดี๋ยวเราเอาเชือกผูกใหม่ครับ1งานคือ20เมตรนะครับ1ไร่คือ40เมตรอันนี้คือ1เมตรนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยครับอันนี้ก็คือ2เมตรนะครับนี่ครับไล่ไปเรื่อยครับ20เมตรครับอยู่นี้เลยครับผมอันนี้คือจุด20เมตรนะครับผม20เมตรก็คือ1งานนะครับนี่คือครึ่งไร่นะครับผม นี่ไม่แตกครับโอเคแล้วก็เราก็ลังไว้ครับโอ้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างว่านี้น่าจะประมาณไร่หนึ่งได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อว่าถึงตรงนู้นมันเท่าไหร่นะครับ38 39 40เรียบร้อยครับนี่คือพื้นที่1ไร่นะครับ40เมตรปักหมุดไว้เลยครับ1ไร่นะครับ40เมตรจากตรงนี้นะครับไปถึงตรงนู้นนะครับผมนะครับคือพื้นที่1ไร่นะครับค่อนข้างยาวนะครับผม เห็นแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อด้านนู้นกันบ้างนะครับด้านทางนู้นกันนะครับผมว่า1ไร่จะประมาณไหนเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตก่อนครับแบตหมดครับ แบตเต็มแล้วนะครับตอนนี้ค้นพบวิธีการใหม่นะครับในการวัดนะครับให้มันเร็วกว่าเมื่อกี้มันนานช้านะครับก็คือใช้เนี่ยครับตลับเมตรนะครับมันมี5เมตรใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีวัดด้วยตลับเมตรนะครับมันจะเร็วกว่ายังไงดูนะครับเมื่อกี้นั่งลองเล่นๆดูนะใช้ตลับเมตรเร็วกว่าจริงเดี๋ยวตัดเชือกก่อนครับ นี่ครับวิธีวัดแบบใหม่นะครับผมใช้ตลับเมตรวัดนะครับจะแม่นยำแล้วก็ง่ายด้วยนะครับก็คือ ให้เรานะครับลากยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปให้สุดเลยครับผม มีเท่าไหร่ยาวให้สุดเลยครับ นี่ครับสุดที่500เซนหรือว่า5เมตรนั่นเองวางอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับแล้วเราก็ลากมาเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเอาดินวางไว้นะครับ นี่ครับดินวางไว้5เมตรแล้วนะครับเบี้ยวนิดนึงนะครับอยู่นี้ตรงนี้โทษทีนะครับขยับมานิดนึงนะครับตรงนี้5เมตรนะครับ โอเคเอาดินวางไว้ครับแล้วก็ไปกันต่อครับ ตำแหน่งที่ดินวางไว้นะ ครับนี่ครับตำแหน่งที่ดินวางไว้อยู่ตรงนี้นะครับครับ แล้วก็มาหยุดตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับตำแหน่งดินวางนั้น นี่ อันนี้อีก5เมตรครับ เป็น10แล้วนะ เป็น10เมตรแล้วนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับมาหยุดตรงนี้ครับ15เมตรนะครับ เอาใบไม้แล้วกันนะครับจะได้เห็นนะครับ15นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้ายนะครับผมก็คือ ตรงนี้ ครับ มาสุดตรงนี้นะครับ20เมตร นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ คือ20เมตรนะครับผม เราก็ตอกไว้เลยครับเดี๋ยวเราค่อยขึงเชือกทีหลัง นะครับเอาหมุดไว้ก่อน เอาหมุดไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกถึงไร่หรือเปล่าอาจจะไม่ถึงไร่นะเพราะว่าทางนี้มันดูแคบ นะครับอาจจะไม่ถึงไร่นะครับ ไปต่อครับ ลากไปอย่างนี้ครับพับ อันนี้คือ5เมตร5เมตรเดี๋ยวเอาใบไม้วางไว้ครับนี่ครับใบไม้5เมตร10เมตรนะครับผม10เมตร10เมตรเดี๋ยวเอาใบไม้วางไว้ครับ10เมตร อันนี้คือ15นะครับได้แค่15นะครับไม่ถึงไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ถึงไร่นะครับ15เมตร ถ้า20ก็ทะลุไปนู่นเลยเลยไปอีกนะครับผม ได้15เมตร นะครับไม่ถึง1ไร่ ขาดไป5เมตรนะครับจะครบไร่นะ แล้วก็แค่นี้แล้วกันนะครับผมที่เราจะปลูกกันที่2งานแล้วกันอันนั้นก็คือ20ตรงนู้นทางนู้นนะครับคือ20เมตร20เมตรนะครับ1งานทางนี้ก็1งานก็เป็น2งานนะครับครึ่งไร่ปลูกกันครึ่งไร่แล้วกันนะครับผมนะครับในการปลูกผักขายดิวะนะครับครึ่งไร่พอนะที่เหลือทางนู้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนครึ่งไร่เดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องปักหมุดฝั่งนี้แล้วกันนะครับให้ได้ระยะไปทางนี้อีก20เมตรนะครับไปเลยครับ นะครับแล้วก็ตรงนู้นก็เดี๋ยวตอกหมุดตรงนู้นไปอีก20 เมตร ต้อง วัดนะครับสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้ในการ คิดนะครับคำนวณผลผลิตที่ได้นะครับระยะปลูกนะครับจำนวนต้นที่จะปลูกได้คำนวณอุปกรณ์ในการปลูกต่างๆนะครับเต็นท์ไอเนี่ยครับอะไรหลายๆอย่างนะเราก็ต้องวัดนะครับพื้นที่ของเรามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับก่อนที่เราจะทำการปลูก หนึ่งงานนะครับแล้วก็1งานนะครับก็คือทั้งหมดครึ่งไร่นะครับผมที่เราจะปลูกผักขายกันดิวะเดี๋ยวก็บินโดรนให้ดูกันนะครับว่ามันไปประมาณไหนนะครับมือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำเกษตรโอเคเสร็จแล้วครับ อุปกรณ์นะครับ เรียบร้อยครับพร้อมบินแล้วครับผม
Home point updated.
ไปแล้วครับ ลงจอดแล้วครับผมนะครับก็กล้องไหนดีก็เป็นภารกิจนะครับการวัดพื้นที่นะครับมีความสำคัญนะครับว่าเพราะเราจะได้รู้นะครับว่าพื้นที่เราเท่าไหร่นะครับปลูกแล้วได้ปริมาณผลผลิตเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำนะครับผ้าคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นดินหรือว่าปุ๋ยนะครับต่อพื้นที่1ไร่นะครับพอเราทราบพื้นที่นะครับเราก็จะสามารถคำนวณปริมาณปุ๋ยคำนวณปริมาณยาอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมนะครับก็เป็นประโยชน์ใครที่มีความฝันนะครับอยากจะปลูกผักนะครับฝากติดตามช่องของโทนี่เฟิร์สไปด้วยนะครับมีคลิปใหม่ลงเรื่อยๆนะครับปลูกผักขายกันดิวะสวัสดีครับ